สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับ ผมกัลปนาถมันดี ผู้จัดการอาวุโสแผนกศูนย์อบรมและสัมมนา ฝ่ายฝึกอบรมและพัฒนาบุคลากร ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปวิดีโอดีๆ หัวข้อการลงทะเบียนผ่านระบบ LMS สำหรับหลักสูตรทั่วไปบนมือถือนะครับนั้นคลิปนี้ผมก็จะเน้นไปทางการลงทะเบียนและอบรมผ่านโทรศัพท์มือถือสำหรับหลักสูตรทั่วไปนะครับ เน้นย้ำนะฮะสำหรับหลักสูตรทั่วไปเท่านั้น หลักสูตรขอรับใบอนุญาต และขอต่ออายุใบอนุญาตการเป็นตัวแทน ไม่อนุญาตให้ใช้มือถือเข้าอบรมนะฮะแต่ถ้าเป็นหลักสูตร Start Agent หลักสูตรติวสอบใบอนุญาต หลักสูตรห้องสอบเสมือนจริงนะฮะเราอนุญาตให้คุณใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับที่มีกล้องคอมพิวเตอร์ PC ตั้งโต๊ะที่มีกล้องนะครับแท็บเล็ตนะฮะ iPad iPhone สมาร์ทโฟน มือถือใช้ได้หมดเลย กรณีหลักสูตรทั่วไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเราจะขออบรมหลักสูตร Start Agent หลักสูตรติวสอบใบอนุญาต หลักสูตรห้องสอบเสมือนจริงเนี่ยเราจะทำยังไง ลงทะเบียนแบบไหน โดยที่เราจะใช้มือถือของเราเนี่ยลงทะเบียนแล้วก็เข้าใช้งานในการอบรมนะเดี๋ยวเราไปดูทีละหัวข้อนะครับ ก่อนอื่นพี่ๆตัวแทนนะครับ หรือนักธุรกิจมิตรแท้ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าเราต้องเข้าไปที่ลิงก์ตัวด้านล่างก่อนนะฮะ https นะครับ slash ://e-training.mitthae.com นะเราต้องคลิกไปที่ลิงก์ที่ทางศูนย์อบรมและสัมมนาได้โพสต์ไปในกลุ่มไลน์ก็ดีหรือในการเมล RGA นะครับวิธีการลงทะเบียนต้องมาที่หน้า URL นี้ก่อนนะครับ จากนั้นเมื่อเรา คลิกที่ URL etraining.mitthae.com เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะปรากฏที่หน้าจอนี้เห็นไหมครับ อันนี้คือหน้าตามือถือนะครับ หน้าตามือถือที่เราจะเข้าลงทะเบียนหลักสูตรทั่วไป แล้วก็ใช้อบรมด้วยเหมือนกันนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะเน้นในเรื่องของการลงทะเบียนอบรมหลักสูตรทั่วไปบนระบบ LMS ผ่านมือถือนะครับ พอมาถึงหน้าจอนี้ให้ท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านล็อกอินนะครับ วิธีการล็อกอินก็คือคุณสามารถเอา user password นะครับจากการใช้เว็บไซต์ Dr. PR เนี่ยเข้ามา ใช้งานบนระบบ LMS ได้นะครับ หมายความว่าไม่ว่าคุณจะเป็นตัวแทนเก่า หรือคุณจะเป็นตัวแทนรอสอบ ถ้าต้องการอยากจะอบรมบนระบบ LMS สามารถใช้ user password เดียวกันกับ www.drpr.co.th ได้ หรือเว็บไซต์ Dr. PR เอา user password ตัวนั้นมาเข้าใช้งานบนระบบ LMS นะครับ ท่านก็ ใส่ user password ไป แล้วจากนั้นก็กดคำว่าเข้าสู่ระบบ ก็คือเป็นการล็อกอินเข้าระบบ LMS นะครับ เมื่อเข้าระบบมาแล้วท่านจะปรากฏนะครับ มันจะปรากฏ My Course หรือคอร์สล่าสุดนะครับ เป็นหน้าแรกของระบบ LMS ทีนี้เราจะเข้าไปลงทะเบียนเพื่อรับการอบรมหลักสูตรทั่วไปนะครับ ท่านจะเห็นมุมบนด้านขวาจะมีขีด 3 ขีดนะครับ จะมีขีด 3 ขีดปรากฏอยู่ ให้ท่านนะครับ ใช้เป็นมือถือใช่ไหมครับ เป็นทัชสกรีน ท่านก็ทัชสกรีนคือกดเลือกขีด 3 ขีดนะครับ มันจะปรากฏเมนูย่อยขึ้นมา เห็นไหมมันจะปรากฏเมนูย่อยขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเมนูหลักสูตร เมนูคลังความรู้ บล็อกของฉัน คำถามที่พบบ่อย ค้นหาแล้วก็ส่งข้อความนะครับ ทีนี้เราจะลงทะเบียนอบรมหลักสูตร ทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตร Start Agent หลักสูตรติวสอบใบอนุญาต หรือแม้แต่กระทั่งหลักสูตรห้องสอบเสมือนจริง ให้ท่านเนี่ยคลิกหรือกดเลือกคำว่าหลักสูตรนะครับ กดเลือกเมนูคำว่าหลักสูตรนะครับกดครับ พอกดเข้าไปเนี่ยในมือถือของเรามันก็จะปรากฏหลักสูตรต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตร Start Agent นะครับ ซึ่งเจ้าหลักสูตร Start Agent เนี่ยจะสังเกตดีๆนะครับว่าอุปกรณ์ในการอนุญาตให้ใช้อบรมเนี่ยมีมากมายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่มีกล้องนะครับ หรือคอมพิวเตอร์ PC ตั้งโต๊ะที่มีกล้อง iPad Tablet รวมไปถึงโทรศัพท์มือถือนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปตอนต้นนะครับว่าถ้าเป็นหลักสูตรทั่วไปเราอนุญาตให้คุณใช้อุปกรณ์ ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตนะครับ iPad หรือคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถใช้งานในการอบรมได้นะฮะนอกจากหลักสูตร Start Agent แล้วก็จะมีหลักสูตรอื่นๆนะฮะจะเห็นว่าเห็นไหมฮะติวสอบ อุปกรณ์เนี่ยมีเพียบเลยทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแท็บเล็ต iPad แล้วก็มือถือนะครับเราอนุญาตให้ใช้นะมีอะไรอีกห้องสอบเสมือนจริงก็สามารถให้ใช้ได้ทั้ง 3 อุปกรณ์เลยนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับในหน้าหลักสูตรมันก็จะปรากฏหลักสูตรขอรับใบอนุญาตด้วย แต่ทีเนี้ยให้คุณสังเกตดีๆ หลักสูตรขอรับใบอนุญาตเนี่ยเราจะไม่อนุญาตให้ใช้โทรศัพท์มือถือเข้าอบรม เราจะอนุญาตเพียงแค่ โน้ตบุ๊กนะครับหรือ PC ตั้งโต๊ะที่มีกล้องแล้วก็แท็บเล็ตนะฮะรวมถึง iPad แค่นี้ครับมือถือเราไม่ให้นะครับอันนี้คือขอรับเนาะแล้วก็จะมีหลักสูตรขอต่ออายุครั้งที่1ขอต่ออายุครั้งที่2ครั้งที่3ไปจนถึงขอต่ออายุครั้งที่4นะครับคลิปนี้เน้นย้ำนะครับคลิปนี้เราจะเน้นแนะนำให้ท่านลงทะเบียนในหลักสูตรทั่วไปนะครับนะตัวอย่างนี้ขออนุญาตเลือกลงทะเบียนหลักสูตร Start Agent นะครับซึ่ง เหมาะมากๆสำหรับตัวแทนมือใหม่นะครับหรือเป็นตัวแทนรอสอบก็สามารถเข้ามาฟังหลักสูตร Start Agent ได้นะครับในเนื้อหาของหลักสูตร Start Agent ก็จะเน้นไปถึงเรื่องของโปรไฟล์ของบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชน โครงสร้างแผนการตลาดนะครับวิธีการขึ้นตำแหน่งในแต่ละตำแหน่งรวมถึง กระบวนการในการทำงานกับมิตรแท้ประกันภัย ผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นของบริษัทมิตรแท้ประกันภัยมีอะไรบ้าง เป็นงานพื้นฐานทั้งหมดนะครับที่ตัวแทนนักธุรกิจมิตรแท้สมัครเข้ามาจะเริ่มต้นกับมิตรแท้จะเริ่มต้นยังไง Start Agent เหมาะมากๆสำหรับตัวแทนรอสอบหรือตัวแทนมือใหม่นั่นเองนะครับ ทีนี้เรากำลังจะลงทะเบียนอบรมหลักสูตร Start Agent นะครับท่านจะสังเกตได้ว่ามันจะมีเมนูไอคอนที่เขียนคำว่าดูเพิ่มเติม เราจะเลือกอบรมหลักสูตรไหน ให้คลิกคำว่าดูเพิ่มเติมภายในหลักสูตรนั้นๆนะครับ อย่างเช่น เรากำลังจะอบรมหลักสูตร Start Agent ท่านก็เอาเมาส์มาคลิกที่ดูเพิ่มเติม หรือเอานิ้วมือเนี่ยทัชสกรีนกดเข้าไปที่ดูเพิ่มเติมนะเพราะตอนนี้เรากำลังลงทะเบียนผ่านมือถือถูกไหมกดเลือกที่เมนูเพิ่มเติมครับ กดเข้าไปนะฮะระบบe-training มิตรแท้เนี่ยก็จะนำพาคุณมาอีกหน้าจอหนึ่งก็คือจะเป็น หัวข้อในการบรรยายนะครับ จะเป็นหลักสูตร Start Agent นะครับเริ่มต้นเป็นตัวแทนที่ดีกับมิตรแท้ประกันภัยผู้สอนก็จะมีวิทยากรเพียบเลยนะครับรวมถึงตัวผมด้วย รูปแบบการอบรมก็จะเป็นการศึกษาด้วยตนเอง Learning Management System นะครับระยะเวลาในการเรียนเราจะเปิดคอร์สนี้วันที่ 10 และ 11 นะครับพฤษภาคมที่มันกำลังจะมาถึงนี้นะฮะจำนวนที่นั่งไม่จำกัดครับ Infinity นะเพราะฉะนั้นเรากำลังจะลงทะเบียนใช่ไหมครับ ท่านเห็นเมนูไอคอนส่งคำขอลงทะเบียน ท่านก็เอานิ้วมือของท่านทัชสกรีนเข้าไปเลย กดคำว่าส่งคำขอลงทะเบียนนะครับ เมื่อเรากดคำว่ากดคำขอลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ระบบมันจะมาอีกหน้าจอหนึ่งก็คือหน้าจอนี้คุณได้ดำเนินการลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมง่ายมากๆเลยสำหรับการลงทะเบียนหลักสูตรทั่วๆไปที่ไม่ใช่หลักสูตรขอรับใบอนุญาต หลักสูตรทั่วไปไม่ต้องยืนยันตัวตนนะครับไม่ต้องแนบบัตรประจำตัวประชาชน ไม่ต้องสแกนใบหน้า แต่ถ้าเป็นหลักสูตรขอรับใบอนุญาต หรือต่ออายุใบอนุญาต ต้อง ยืนยันตัวตนโดยแนบบัตรประจำตัวประชาชน และสแกนใบหน้ารวมถึงต้องชำระตังค์ด้วยสำหรับขอรับบัตรต่อบัตรนะครับ แต่ถ้าเป็นหลักสูตรทั่วไปฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับเห็นไหมฮะถ้ามันมาถึงหน้าจอนี้เมนูไอคอนที่ขึ้นคำว่าอบรมเนี่ยหมายความว่าคุณลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว รอวันอบรมอย่างเดียวนะครับ รอวันอบรมนะฮะหรือว่ารออบรมเมื่อถึงวันอบรมก็คือวันที่ 10 และ 11 นะครับเราให้อบรมหลักสูตรนี้2วัน ช่วงเวลาไหนก็ได้ที่คุณว่างจะตอนเที่ยง ตี 1ตี 2ตี 3หรือ6โมงเย็น1ทุ่มได้หมดครับ แต่จะไม่เกินวันที่ 11 พฤษภาคมเวลา 23.59 นาทีนะฮะคอร์สนี้จะเปิดวันที่ 10 พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา 00.01 วินาที ไปจนถึงวันที่ 11 พฤษภาคม เวสิ้นสุดเวลา 23:59 นาทีนั่นเองนะครับนั้นถ้าท่านมีเวลาว่างก็เลือกช่วงเวลาที่ท่านว่างเข้ามาอบรมนะสำหรับหลักสูตร Start Agent โอเค ทีนี้ เราก็ log out ออกถูกไหมครับ log out ออกไปทำธุรกิจอย่างอื่นไปทำ กิจวัตรประจำวันอื่นๆพอถึงวันที่ 10พอถึงวันที่ 10นะครับพอถึงวันที่ 10นะฮะท่านก็จะเข้ามาอบรมหรือถ้าจะอบรมวันที่ 11 ก็สุดแล้วแต่เพราะหลักสูตรนี้ประมาณ 3 ชั่วโมงประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับพอถึงวันที่ 10ปุ๊บอ่ะท่านก็ล็อกอินเข้ามาเหมือนเดิมใส่ user password เหมือนเดิมนะครับใส่ user password เข้ามากดเข้าสู่ระบบมันก็จะมาที่หน้าแรกถูกไหม My Course หรือคอร์สล่าสุดท่านไม่ต้องไปสนใจครับ My Course หรือคอร์สล่าสุดท่านเอาเมาส์หรือว่านิ้วมือของท่านเนี่ย touch screen หรือกดไปที่ขีด 3 ขีดนะครับขีด 3 ขีดจากนั้น มันจะปรากฏเมนูย่อยถูกไหมครับให้ท่านเลื่อนโทรศัพท์ลงมาเกือบบรรทัดสุดท้ายเลยจะมีคำว่า My Dashboard จะมีคำว่า My Dashboard หลักสูตรไม่ต้องไปยุ่งแล้วเพราะเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะมาที่ My Dashboard ถึงวันที่ 10 แล้วเรากำลังจะเข้าไปอบรมนะเรากำลังจะเข้าไปอบรมท่านก็คลิกที่ My Dashboard นะครับคลิกเข้าไป คลิกเข้าไปเนี่ยคุณจะเจอคำว่า course ของฉัน หมายความว่าไอ้เจ้า My Dashboard หรือเมนูไอคอน My Dashboard เนี่ยมันคือพื้นที่ส่วนตัวของเรา ประวัติที่เราเลือกอบรม ประวัติที่เราผ่านการอบรม มันจะอยู่ใน My Dashboard ของเราหมดเลย คอร์สที่คุณเลือกไว้มีอะไรบ้าง เรียนจบไปแล้วมีอะไรบ้าง และกำลังจะเรียนอยู่เนี่ยมีอะไรบ้าง มันจะเก็บเป็นประวัติให้กับท่านนะครับ เพราะนั้นท่านสมมุติว่าเพิ่งเลือกเรียนเพิ่งเลือกลงทะเบียนนะฮะไปที่ My Dashboard ก็จะปรากฏที่คอร์สของฉันจากนั้นครับให้เลื่อนโทรศัพท์มือถือเนี่ยไปที่บรรทัดสุดท้าย จะปรากฏ หลักสูตรที่คุณเลือกลงทะเบียนเอาไว้เมื่อสักครู่นี้เห็นไหมเริ่มต้นเป็นตัวแทนกับมิตรแท้ก็คือหลักสูตร Start Agent นั่นเองนะครับพอถึงวันที่ 10 และ 11 หรือ 11 ก็แล้วแต่เนี่ยท่านจะเข้าไปอบรมแล้วก็มาที่ My Dashboard เจอคอร์สของฉันแล้วก็เลื่อนมาบรรทัดสุดท้ายเลย แล้วก็คลิกเลือกหลักสูตรที่เราลงทะเบียนเอาไว้นะฮะเราเลือกหลักสูตรที่เราลงทะเบียนเอาไว้เช่น Start Agent ตามตัวอย่างพอกดคลิกเข้าไปปุ๊บ ระบบมันก็จะเด้งเมนูไอคอนขึ้นมาเลยครับว่าเริ่มเรียนวันที่ 10 พฤษภาคมตั้งแต่เวลา 00.01 วินาที จากนั้นถ้าท่านพร้อมที่จะอบรมนะฮะพอมันถึงวันที่ 10 แล้ว ถ้าท่านพร้อมที่จะอบรม ท่านก็คลิกที่เมนูไอคอนเริ่มเรียนได้ทันที ระบบมันก็จะ run ไปเรื่อยๆและ run ไปเรื่อยๆ 3 ชั่วโมงนะครับ ท่านก็นั่งดูคลิปที่วิทยากรแต่ละท่านเนี่ยได้บรรยายและตัดต่ออัพขึ้นเป็นคลิปวิดีโอบนหลักสูตร Start Agent ในระบบ LMS นะก็ดูไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจบครบ 3 ชั่วโมงนะครับนะนี่คือกระบวนการในการลงทะเบียนนะฮะลงทะเบียนผ่านระบบ LMS สำหรับหลักสูตรทั่วๆไป เน้นย้ำนะครับสำหรับหลักสูตรทั่วๆไปเท่านั้น และหวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงพอเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่าน แล้วก็ทีมงานของพ่อทีมแม่ทีมทุกๆทีมงาน และพบกับกันประนาถมันดีได้ใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ